สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PulMl Yimprim นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ เมื่อวานนะครับผมจัดสุ่มไปทั้งหมด เก้าพัน เพชรนะครับ ได้ Epic มา สี่ ตัวนะครับ ดวงโคตรดีนะครับ ตัวแรกนะครับผมได้เอสเปรสโซ่นะครับ ตัวที่สองนะครับผมได้ข้าวไรย์ตัวที่สามนะครับผมได้ซอสพริก ตัวที่สี่เนี่ยผมได้สมุนไพร support heal ทั้งทีมแก้สถานะโคตรเด็ดนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับ ผมจะจัดสุ่มอีกหมื่นเพชรนะครับ ดูว่าเราจะยังดวงดีเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คดวงกันก่อนดีกว่า ดูทรงก่อนว่าดวงเราเนี่ยยังแจ๋วอยู่หรือเปล่า อืม ไม่เลวนะครับ ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้นะครับได้ชิ้นส่วนนะครับ ไม่ได้ตัว ถือว่าดวงยังพอไปได้ ไม่เป็นไร ผมมีเป็นหมื่น ไปดูกัน เอาเลย ขอดูหน้าแม่มดสักทีนึงก่อนนะฮะ อืม สคริปต์เลยละกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้โห ได้นักสำรวจมาหนึ่งตัวนะครับ อืม ยังไม่เด็ด ยังไม่เด็ด เรามีอีกหลายพัน จัดไปอีกดอก ปั๊บ ดูหน้าแม่มด ปิ้ง อืม สคริปต์ดีกว่า ปั๊บ ว่าไง ว่า คัสตาร์ด อืม สคริปต์เลย โอ้โห ยังไม่เด็ด ไม่เหมือนเมื่อวาน อ้าว ไม่ใช่ เราได้เอสเปรสโซ่มานะครับ คูณสาม โอ้โห ก็ยังไม่ได้ดีเท่าเมื่อวานเนาะ อีกครั้งหนึ่งครับ สามพัน เพชร skip skip ปั๊บ แบล็คเบอร์รี่ ปั๊บ แปรธาตุ อืม อะโวคาโด โอ้โห ไม่ได้ดีเลยวันนี้ <laughs> เจ๋งชัย ไป ไปต่อ เรายังไม่หมด เหลืออีก พันหกร้อย เราไปสุ่มสมบัติกันดีกว่า จัดมา สมบัติ ปั๊บ มันต้องมีดีบ้างละนะ ปั๊ว อือหือ หยาบ อืม ยิ้มพิมพ์เลย โอ้โห หมดบุญครับ เรียกว่าหมดบุญ เมื่อวานได้อีปิกมาสี่ วันนี้ไม่ได้สักอย่าง โคตรเกลือ